สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะยามเย็นๆนะครับกับรายการตำนานหลวงพ่อเงินนะครับเนาะก็มีพระเครื่องสายหลวงพ่อเงินมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับนะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ0805122332นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับ ก็เช่นเคยนะครับเนาะรายการละ350 บาทนะครับนะ3องค์ 1,000 นะครับเนาะแล้ววันนี้ก็มี พระบูชานะครับเนาะแล้วก็ เขาเรียกว่า รูปถ่ายนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอดูท้าย EP ได้เลย นะครับไม่เสียเวลาเนาะ เข้าเนื้อหากันเลยนะครับพี่ องค์นี้ครับรายการที่1นะครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาเนาะ นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นพิมพ์โบราณเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะมีคราบสนิมเขียวด้วยนะครับเนาะมีคราบสนิมเขียวนะครับ นี่ครับโอ้โหรบกวนนะครับเนาะดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะพี่นะเน้นย้ำกันทุก EP นะครับเนาะถูกใจปิดกันเข้ามาได้นะครับรายการที่1ครับ ต่อไปครับรายการที่2ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ นิยมนะครับเนาะพิมพ์นิยมนะครับพี่ โอ้โหดูครับพี่อลามเลยเนาะเนื้ออลามเลยนะครับพี่ นี่ครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับพี่ มีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะครับองค์นี้มีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับนะพิมพ์นิยม A เนาะพิมพ์นิยม A นะครับ องค์นี้ครับรายการที่2นะครับ ต่อไปครับรายการที่3ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะพิมพ์นิยม A นะครับ นี่ครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่ ก้นก็มีรอยตะไบตรงก้านชนวนนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับ ผิวโลหะวันนะเก่าๆเลยนะพี่นะผิวโลหะวันนะเก่าๆเลยนะครับ องค์นี้นะครับรายการที่3นะครับ ต่อไปครับรายการที่4นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ ขี้ตาน่าจะสามชายนะครับขี้ตาองค์นี้สามชายเนาะ มีรอยประกบแม่พิมพ์นะครับ ผิวก็เป็นรอยก้นมะละนะครับเนาะแล้วก็มีรอยตะไบนะครับ นี่ครับ ดูครับเนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่ นี่ครับคนมาละเนาะรายการที่4นะครับ ต่อไปครับรายการที่5ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์นิยมเนาะ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่คราบสนิมแดงขึ้นเป็นสาเลยนะครับองค์นี้ครับคราบสนิมแดงขึ้นเป็นสาเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหเป็นไงครับพี่ๆครับเนี่ยครับ นี่ครับ องค์นี้ก็สวยคลาสสิกเลยนะครับเนาะสวยแบบคลาสสิกเลยนะครับ องค์นี้ครับรายการที่5นะครับนะรายการที่5นะครับ ต่อไปครับรายการที่6ครับ <coughs> องค์นี้ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะมีคราบเบ้าด้วยนะครับมีคราบเบ้าด้วย นี่ครับเนื้อสวยๆเลยนะครับพี่ พิมพ์นิยมนะครับองค์นี้ครับเหมือนจะมีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะครับเนี่ยมีเมตตาพระอินทร์ด้วยครับเห็นไหมครับจดกลมๆนะครับ องค์นี้มีเมตตาพระอินทร์นะครับพี่นี่ครับคราบเบ้าดินไทยเดิมๆเลยนะครับ คราบเบ้าดินไทยเดิมๆเลยเนาะ รายการที่6นะครับรายการที่6ครับ ต่อไปครับรายการที่7นะครับ นี่ครับพิมพ์นิยมนะครับเนาะ สวยๆเลยนะครับพี่สีทองอลามเลยเนาะ โอ้โหนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็พอเห็นเมตตาพระอินทร์นะครับเนี่ยพอเห็นเมตตาพระอินทร์นะครับ นี่เมตตาพระอินทร์จะดูอยู่ตรงนี้นะครับ มีจุดๆเนาะ นี่ครับเนื้อหาเก่าๆสวยๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับรายการที่7นะครับ ไปครับรายการที่8ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ โอ้โหมีคราบสนิมแดงด้วยนะครับเนาะ องค์นี้ครับ เนื้อออกสำริดผสมเงินหน่อยๆเนาะ นะครับมีคราบเบ้าดินไทยเดิมๆนะครับมีคราบดินไทยเดิมๆเลยนะครับ โอ้โหนี่ครับสวยงามนะพี่นะสวยงามมาก รายการที่8นะครับรายการที่8ต่อไปครับรายการที่9ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์นิยมองค์นี้ครับเมตตาพระอินทร์มีนะครับ นี่ครับผิวโลหะเก่าๆเลยเนาะผิวโลหะเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับรอยยุบรอยย่นธรรมชาติเลยนะครับนี่เมตตาพระอินทร์คมๆเลยนะครับพี่ สังคตินี่โอ้โห ชายจีวรเนาะเนี่ยติดกับสังคติเลย นะครับค่อนข้างคมด้วยเนาะ เนี่ยครับ รายการที่9นะครับนะรายการที่9ครับ ต่อไปครับรายการที่10ครับ ตรงนี้ครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะพิมพ์นิยมเนื้อสำริดผสมเงินนะครับ นี่ครับผิวโลหะยุบย่นหดชัดเจนเนาะ ผิวโลหะนี่มีการโอ้โหมีเม็ดแร่ด้วยครับพี่เห็นไหม ตรงจมูกเนาะสันจมูกนะครับพี่มีเม็ดแร่ด้วยนะครับ นี่ครับโอ้โห ดูดิพี่เห็นไหม ตรงนี้นะครับรายการที่10นะครับ ต่อไปครับรายการที่11ครับ <coughs> พิมพ์นิยมเนาะ นี่ครับเหมือนจะมีเม็ดแร่ด้วยนะครับพี่องค์นี้จะมีเม็ดแร่มีเม็ดแร่นะครับองค์นี้ครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ครับสนิมแดงๆเลยเนาะขึ้นเป็นสาเลย นะครับโอ้โหแล้วดูผิวพระนะครับสีทองอลามนี่มีเม็ดแร่ด้วยนะครับ เนี่ยครับองค์นี้ครับมีเม็ดแร่ด้วยนะครับนี่ครับรอยก้นตะไบเนาะรายการที่11ครับ ต่อไปครับรายการที่12ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับมีคราบเบ้าเดิมๆเนาะคราบเบ้าเดิมๆสวยๆเลยนะครับพี่ เนื้อโลหะวรรณะเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่นี่ เนื้อดูเป็นธรรมชาติเลยเนาะดินก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับพี่อันนี้เป็นคราบดินคราบเบ้าเดิมๆนะครับ โอ้โหมีคราบสนิมหยกเขียวนะครับเนาะคราบสนิมหยกเขียวนะครับ รายการที่12นะครับ ต่อไปครับรายการที่13ครับ องค์นี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับมีคราบเบ้าเดิมๆเลยนะครับ นี่ครับเนื้อโลหะยุบย่นชัดเจนมีเม็ดตาพระอินทร์ด้วยครับพี่องค์นี้ครับมีเม็ดตาพระอินทร์นะครับจุดๆเนาะ นี่ครับโอ้มีเม็ดแร่ด้วยครับพี่องค์นี้ครับมีเม็ดแร่ด้วยนะมีเม็ดแร่ด้วย องค์นี้ครับรายการที่13นะครับ ต่อไปครับรายการที่14ครับ พิมพ์นิยมนะครับ องค์นี้ครับผิวเปิดเนาะมีคราบสนิมแดงขึ้นเป็นสาเลยนะพี่นะคราบสนิมแดงขึ้นเป็นสาเลย ครับนี่ครับโอ้โหดูครับมีคราบสนิมแดงสนิมหยกเขียวดูครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดผมเลยนะพี่นะอยู่พิจิตรนะครับรายการที่14ครับ ต่อไปครับรายการที่15ครับองค์นี้ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ นี่ครับเจอพิมพ์ไหนแล้วก็จะอธิบายไปตามเนื้อผ้าเลยนะครับพี่ นี่ครับโอ้โหผิวโลหะนะพี่ออกมีคราบสนิมแดงด้วยนะพี่นะองค์นี้มีคราบสนิมแดงเนาะ เนี่ยครับผิวโลหะยุบย่นดีนะพี่นะผิวโลหะยุบย่นเลยครับ โอ้โหนี่ครับ รายการที่15นะครับ ต่อไปครับรายการที่16ครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตานะครับ ครับเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะเนื้อเก่าๆเลย ขี้ตาสามชายนะครับพี่องค์นี้ครับพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ โอ้โหนี่ครับพี่เนื้อหามีคราบสนิมแดงเนาะขึ้นเป็นสาเลยนะครับพี่ รายการที่16นะครับ ต่อไปครับรายการที่17ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะพิมพ์นิยมครับพี่เนื้อเก่าๆเลยมีคราบเบ้าด้วยนะครับนะองค์นี้มีคราบเบ้านะครับพี่ นี่ครับ นี่ครับผิวโลหะมีการยุบย่นชัดเจนนะครับเนาะผิวโลหะมีการยุบย่นชัดเจนนะครับ รายการที่17นะครับ ต่อไปครับรายการที่18นะครับ องค์นี้ครับ เป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะ นี่ครับผิวโลหะเก่าๆเลยนะครับผิวโลหะเก่าๆก้นก็มีรอยตะไบแต่งนะครับพี่ นี่ครับปากคมดีนะพี่นะองค์นี้ปากค่อนข้างคมเลย ครับชายจีวรนะครับลึกๆเลยนะพี่นะชายจีวรลึกๆเลยนะครับ นี่ครับโอ้โห รายการที่18นะครับรายการที่18ต่อไปครับรายการที่19นะครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะพิมพ์นิยม มีคราบขี้เบ้าเดิมๆเลยนะพี่นะคราบเบ้าเดิมๆเนาะ โอ้โหนี่ครับพี่ดูครับคราบเบ้าเดิมๆนะครับ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระสวยราคาหลักร้อยนะครับเนาะพระสวยราคาหลักร้อยครับ องค์นี้นะครับรายการที่19นะครับนะรายการที่19นะครับ ต่อไปครับรายการที่20ครับ นี้ครับ เขา เป็นตีศูนย์นะครับเนาะตีศูนย์นะครับด้ามเป็นหลวงพ่อเงิน2หน้านะครับ ตีศูนย์นะครับด้ามเป็นหลวงพ่อเงิน2หน้าเนาะ นี่ครับแบบนี้ผมก็เคยมีมานะครับเนาะพี่ๆ FC ก็มาปิดกันไปเรื่อยเลยนะครับนี่ครับแล้วที่ตีศูนย์นี่มีอักขระนะครับเนาะ มีอักขระรอยอย่างนี้ด้วยครับรอยจานนะครับรายการที่20นะครับ ต่อไปครับรายการที่21ครับนี่ครับเป็นพิมพ์นิยมองค์นี้ครับมีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะครับนี่ครับ มีเมตตาพระอินทร์คมๆเลยนะครับ เม็ดเนื้อเกินนะครับองค์นี้เหมือนจะมีพวกเม็ดเนื้อเกินด้วยนะครับ อันนี้ก็คือเกิดจากการหล่อโบราณนะครับนี่ครับเม็ดเนื้อเกินต่างๆเนาะ นี่ครับสวยๆเลยนี่ครับโอ้โหตรงนี้นี่เม็ดชัดเจนเลยนะครับ ตรงนี้ครับรายการที่21นะครับนะ21ต่อไปครับรายการที่22ครับ นี่ครับ พิมพ์นิยมนะครับคาบเบ้าเดิมๆเลยนะครับพี่ คาบเบ้าเดิมๆก้นมีรอยตะไบนะครับ นี่ครับคาบดิน โบราณเนาะ โอ้โหเนี่ยครับพี่ๆสวยมากเลยนะครับนะสวยมากๆตรงนี้นะครับรายการที่22นะครับนะ22ต่อไปครับรายการที่23ครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนาะพิมพ์ขี้ตา กี่ชายครับเนี่ย4ชายนะครับ4หรือ3ชายเนาะ น่าจะ3ชายนะครับพี่เนี่ย1 2 3ด้านบนนะครับ เนี่ยครับโอ้โห เนื้อมันๆเลยนะพี่นะเนื้อมันๆเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับรายการที่23นะครับ ต่อไปครับรายการที่24ครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตาเนาะ เนื้อสำริดผสมนาคนะครับพี่เนื้อสำริดผสมนาค นะครับมี คราบสนิมหยกเขียวด้วยนะครับนะองค์นี้ครับมีคราบสนิมหยกเขียวนะครับ โอ้โหนี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับรายการที่24นะครับ ต่อไปครับรายการที่25ครับ ตรงนี้ก็เป็นพิมพ์นิยมนะครับมีคราบเบ้าเดิมๆนะครับเนาะมีคราบเบ้าเดิมๆเลย นี่ครับ ผิวโลหะวันนะเก่ามากนะครับพี่เนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเนาะยุบย่นชัดเจนนะครับ ตรงนี้ครับรายการที่25นะครับ ต่อไปครับรายการที่26นะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ขี้ตาเนาะขี้ตาสามชายนะครับพี่ อันนี้จะเขาเรียกเลี่ยมอะไรนะกระเช้าเนาะเนี่ย โบราณเลยนะครับพี่คนสมัยก่อนเขาจะนิยมเลี่ยมแบบนี้กันด้วยนะครับ ขี้ตาสามชายนะครับ นี่ครับสวยคลาสสิกเลยนะพี่นะสวยคลาสสิกครับ รายการที่26นะครับ ต่อไปครับรายการที่27 <coughs> ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับเนื้อสำริด ผสมนาคเนาะเนี่ย ตรงนี้ออกเนื้อนาคด้วยนะครับ แล้วก็ มีคราบสนิมหยก เขียวนะครับ มีคราบสนิมหยกเขียวด้วยเนาะ โอ้โหเนี่ยครับพี่ๆสวยมากเลย มีรูพุนตามดด้วยนะครับพี่มีรูพุนตามดด้วยนะครับ รายการที่27นะครับนะ27ต่อไปครับรายการที่28ครับ นี่ครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับเนาะพิมพ์นิยมมีเมตตาพระอินทร์ด้วยนะครับองค์นี้มีเมตตาพระอินทร์นะครับ นี่ครับโอ้โหนี่ครับมีเมตตาพระอินทร์เนาะผิวโลหะครับพี่ยุบหดย่นชัดเจนนะครับเนาะ ยุบหดย่นชัดเจนนะครับ นี่ครับโอ้โห ก้นมีรอยตะไบ รายการที่28ครับ ต่อไปครับรายการที่29ครับ องค์นี้ครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับนะพิมพ์ขี้ตาสามชายเนาะ พิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับนี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ผิวก็ก้นก็มีการตะไบแต่งนะครับเนี่ย อันนี้ครับพิมพ์ขี้ตาเนาะ สภาพเก่าๆเลยนะครับรายการที่29นะครับ ต่อไปครับรายการที่30นะครับ ตรงนี้ครับเป็นเนื้อ พิมพ์นิยมนะครับเนื้อสำริดผสมเงินเนาะ นี่ครับโอ้โห มีเม็ดแร่นะครับองค์นี้มีเม็ดแร่ด้วยนะครับพี่ๆ เนี่ยครับมีเม็ดแร่นะครับ ผิวโลหะเปลี่ยนแปลงชัดเจนนะครับนะผิวโลหะเปลี่ยนแปลงชัดเจนเลย นี่ครับโอ้โหดูครับด้านบนก็มีนะครับเม็ดแร่เนาะ รายการที่30นะครับ ต่อไปครับรายการที่31ครับ นี่ครับองค์นี้ครับเป็น พระพุทธเจ้า5พระองค์เนาะ นี่ครับอันนี้ก็เป็นของหลวงพ่อเงินนะครับเนาะเป็นของหลวงพ่อเงินนะครับ ชอบถูกใจปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับอย่ารอช้านะครับพี่นี่ครับเนื้อดินเก่าๆเลยนะครับ รายการที่31ครับ ต่อไปครับรายการที่32ครับเป็นหลวงพ่อเงินเนาะสองหน้านะพี่นะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินสองหน้าเนาะนี่ครับเนื้อมีคราบสนิมแดงนะครับเนาะเนื้อเก่าๆเลยนะครับเลี่ยมกรอบเก่าๆเลยเนาะ รายการที่32นะครับ ต่อไปครับรายการที่33ครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้คือเหมามาได้แบบนี้นะพี่นะได้แบบเลี่ยมมาเลยเนาะ นะครับเลี่ยมกันน้ำด้วยนะเนี่ยเลี่ยมกันน้ำบอกเลยว่าเลี่ยมแบบนี้ก็คุ้มแล้วเนาะ เนี่ยครับเลี่ยมแบบนี้ก็คุ้มแล้วนะครับ เนี่ยครับเป็นพิมพ์นิยม B นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์นิยม B เนาะ เนี่ยครับโอ้โหดูครับพี่สวยๆเลยนะครับรายการที่33นะครับ ต่อไปครับรายการที่34ครับนี่ก็ติดมาบ้างนะพี่น้องหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับเลี่ยมสวยๆเลยนะครับ นี่ผมไม่แน่ใจเขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับ เนี่ยครับแต่สวยคมมากนะครับเนี่ยสวยค่อนข้างคมเลย เนี่ยครับ วัดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับพี่หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เนาะ นี่ก็เลี่ยมกรอบสวยๆเลยครับรายการที่34ครับ ต่อไปครับรายการที่35ครับนี่ครับเป็นจอบหลวงพ่อไปเนาะ ใช่ไหมเนี่ยครับที่ระลึกเนาะ2478นะครับพี่เป็นจอบใหญ่นะครับ นี่ครับโอ้โห เป็นจอบใหญ่นะครับเนาะหลวงพ่อไปนะครับพี่ นี่ครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับ อันนี้ครับ ด้านหลังมีเขียนว่าที่ระลึกเนาะ2478นะครับพี่ องค์นี้นะครับรายการที่35นะครับ ต่อไปครับรายการที่36ครับ นี่ครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้เลี่ยมกันน้ำเนาะ นี้ถ้าจำไม่ผิดนี่ออกวัดหนองโพหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับพี่ เนี่ยครับเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับหลวงพ่อเดิมเนาะ นี่ครับเลี่ยมกรอบสวยมากนะพี่นะพระสวยๆก็ต้องคู่กับกรอบสวยๆเนาะรายการที่36นะครับบอกเลยว่าแค่กรอบก็คุ้มแล้วเนาะ36นะครับ ต่อไปครับรายการที่37นะครับ นี่ครับมี เป็นแบบเลี่ยมกันน้ำอย่างนี้เลยนะครับพี่อันนี้ครับเป็น ชุดเลยเนาะคือมีสายสิญจน์ของหลวงพ่อเงินนะครับหมากพลูหลวงพ่อเงินแล้วก็จีวรหลวงพ่อนะครับ สายสิญจน์ด้านหลังแล้วก็รูปถ่ายหลวงพ่อเงินนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องนะครับเป็นจอบใหญ่นะครับพี่เป็นจอบใหญ่เนาะ นี่ครับแล้วก็นี่รูปถ่ายหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับมีสายสิญจน์ด้านหลังด้วย รายการที่37นะครับรายการนี้นะครับ500 บาทนะพี่นะ500 บาทนะครับ ต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับรายการที่38นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะพี่นะ หยิบตลับเมตรนะครับ38นะครับอันนี้ครับเป็นพระบูชาหลวงพ่อเงินเนาะขนาดหน้าตัก2นิ้วนะพี่นะขนาดหน้าตัก2นิ้วนะครับ สูงนะครับประมาณ7เซนหรือประมาณ2นิ้วเกือบ3นิ้วนะครับในกล้อง อาจจะดูไม่เห็นนะครับเดี๋ยวอันนี้ใหม่ เนี่ยครับประมาณ7เซนนะครับสูงเนาะ ก็เนี่ยครับเป็นเนื้อสำริดโบราณนะครับพี่เป็นเนื้อ สำริดโบราณเลยเนี่ยครับเนื้อเก่าทันยุคหลวงพ่อแน่นอนนะครับแล้วด้านล่างก็เป็น ดินไทยนะครับเนาะดินไทยนะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อหาใกล้ๆกันนะครับเนี่ยครับ มีคราบสนิมเขียวด้วยนะครับพี่เนี่ยโอ้โห นี่ครับเก่ากึกเลยนะครับพี่เก่ามากนะครับเป็นพระบูชาหลวงพ่อเงินเนาะ นี่ครับ อันนี้เอาไม่แพงนะพี่นะเอาไม่แพงครับเอา500นะพี่นะองค์นี้ครับ500นะครับ ใครปิดก่อนได้ก่อนนะครับเนี่ยโอ้โหดูครับเนื้อเก่าๆเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหม ผิวโลหะมีการหดยุบเนาะ ดูครับพี่ก้นดินไทยนะครับ รายการที่38นะครับ500 บาทเนาะรูปหล่อหลวงพ่อพระบูชาหลวงพ่อเงินนะครับขนาดหน้าตัก2นิ้วนะครับ ครับก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ID Line เบอร์เดียวกันนะครับ0805122332นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอนะครับแคป QR code สแกนหาได้เลยนะครับครับสำหรับ EP นี้นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ